ฟอร์ด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
ตอนไหนก็พามาดูอีกเลย
สกายเจ้านาย Family ครับ
ตอนเช้าก็ต้องพามาดูอีก
คลิปนี้เราพามาดู รถดำนะ กับงานถมที่ฮะ ผมได้ ไกลแล้วไกลจะประสบความสำเร็จแล้วฮะ รถดำนี่มารวมพลกันเยอะมากเลยนะฮะ นี่เป็นหกล้อพ่วงนะ มีมอเตอร์เกรดเดอร์ด้วยฮะนู่นนะ จะให้ดูหน้างานแล้ว
ตอน
มาได้ไกลแล้ว
เดี๋ยวตอนไหนก็พามาดูอีกเลย
น่าจะเป็นร้อยเมตรได้แล้วฮะ
อ่ะ อ่ะ
อ้าว
เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์
ซีรีห้าร้อยกำลังดำนะ
จันทร์
ใส่ดินมา
วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ก็พา
เต็มกล่องเลยฮะ
แล้วก็พามาดูอีกเลยครับพ่อ
ครับครับ อันนี้เป็นพ่วงหกล้อนะ
พามาดูตอนนี้แหละ
Dominator เอฟ ซี เก้า เจ ฮะ เป็นรถห้างนะ อันนี้ ไม่ใช่รถอู่ไม่ใช่รถประกอบฮะ เรากำลังถอยไปแล้วคันนี้ลากพ่วงมาด้วยฮะ เจ้าโดมิเนเตอร์ เจ้าฟอร์ดก็ดันอยู่นู่นฮะ
เจ้าฟอร์ดกับเดี๋ยว
อ้าวเจ้าโดมิเนเตอร์จะดำละ เห็นนะ เอฟ ซี เก้า เจ ฮะ แรงม้านี่ไม่แน่ใจนะ ว่าเท่าไหร่ฮะ ใหม่ๆอยู่เลยนะ อ้าวมาดูเกรดเดอร์จะดำแล้วเอ้ยจะ เกรดแล้ว
ยังไม่ใส่รองเท้าเลย
ดูครับเจ้าฟอร์ดเห็นแต่ควันนะนะฮะ อ้าว แคทเทอร์พิล่า ร้อยสี่สิบ จี ฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความเรียบนะ มีเกรดเดอร์มาด้วยฮะ เอามาดูแก จะถอย ต่อลูกก็ฮะ โอ้ลูกนี่ยาวกว่าแม่ฮะอ้าวไม่ตรงฮะโอเค อีกที พักเรียบร้อยครับ เข้าเรียบร้อยนะ อันนี้กระบะตัวแม่นี่สามมิตรนะ รับประกันสามปีนะ วารันตีสามปีฮะ ส่วนตัวลูกก็บริษัทชอโชคเจริญทรัพย์ ของสมบูรณ์ปลาจีนนะเป็นคนสร้างขึ้นมาฮะ เอาพามาดูเจ้าฟอร์ดฮะ ดินนี่จะเป็นดินก้นบ่อนะเอ้า โอ้โห
กับ
นี่ก็ดำ ดำแม่ลูกลูกพ่วงหกล้อพ่วงฮะ มีอยู่สองพ่วงนะทีมงานนี้ฮะ แต่ว่ารถดำเขานี่รวมตัวกันเยอะมาก จอดอยู่ด้านหน้านะมาดูฮะ เจ้าฟอร์ดนี่ดันลงดันลงเลยนะ ดันค่อนข้างง่ายฮะ ว่า ดิน ดิน ไม่ไม่แน่นนะ ก็เป็นดินก้นบ่อฮะอ้าว ไปแล้วเสียงช้างร้องเมื่อกี้ คุณนะ จุดรวมพลของรถดำฮะ อยู่ใกล้ๆติดกับถนนเลยนะ โอ้โหมีทั้งสิบล้อหกล้อ แล้วก็ หกล้อพ่วงแม่ลูกฮะ อ๋อ เจ้าแคท ร้อยสี่สิบจีนี่ลงไปล้อหน้าลงไปข้างล่างเลยฮะ ขับเคลื่อนสี่ล้อหลังนะ โอ้โหแรงแกดีมากฮะ อืม อันนี้เจ้าฟอร์ด เจ้าฟอร์ดก็ไม่ได้ออกแรงเยอะนะฮะ ผมสูงประมาณเมตรห้าสิบได้นะฮะเนี่ย เนี่ยครับ โอ้เจ้าฟอร์ดนี่ ยังควันดำนะเครื่องยังฟิตฮะ เครื่องยังไม่หลวมฮะ เนี่ยแกไม่ได้เร่งเยอะเลยนะฮะ แกติดเทอร์โบมาด้วยนะฟอร์ดนะฟอร์ด เพลาเดียว อ่ะเอาร้อยสี่สิบ จีก็ กำลังปรับขอบขอบอยู่ฮะ
เออคันนึงมาแล้ว
มายัง
มาอีกแล้วพายเลย
โอ้เข้ามาอีกแล้ว
สีส้มมาแล้วสีส้มมาแล้วเพื่อนสีส้ม
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งเดือนนะฮะ คลิปแรกๆที่เคยบอกไว้ว่าจะเป็นเดือนนี้น่าจะเสร็จก่อนหนึ่งเดือนนะ ไม่ถึงเดือนแน่นอน ว่ารถดำมา มาช่วยกันเยอะฮะ แต่ว่าวิ่งไกลนะวิ่งเป็น วิ่งเป็นสิบกิโลได้นะฮะบ่อดิน บ่อดินค่อนข้างอยู่ไกลนะ แล้วก็เป็นบ่อใหญ่นะไม่ใช่บ่อ ชาวบ้านทั่วไปไม่มีนะครับแถวนี้ มีแต่บ่อใหญ่ของบริษัทรับถมที่เลยฮะ เป็นสี่สิบห้าสิบไร่ฮะ โอ้สบายสบายฮะเจ้าฟอร์ด ไม่ต้องออกแรงเยอะ แค่สะกิดก็ไปแล้วฮะ เนี่ยดูนะ เนี่ย ดินไหลดีนะ ดินไม่หนืดครับ แต่ว่าถ้าเจอดินเหนียวนี่ก็ ค่อนข้างที่จะดันยากเหมือนกัน นี่ฮะดูการใส่ดินนะ อันนี้น้ำหนักตามกฎหมายนะเนี่ย มวลดินเยอะอะแต่ว่าน้ำหนักไม่เยอะ เลยใส่ได้เยอะครับ
เจ๊เจ๊
ช่างช่างทุกคันฮะ ก่อนจะออกจากบ่อนะ นี่จะช่างตรวจสอบ น้ำหนักของรถดำฮะ วิ่งตามกฎหมายกำหนดนะ ไม่ได้แบกครับ นี่น่าจะร้อยเจ็ดห้านะฮีโน่ อ่ะดูแค่ดำหน่อยฮะ แต่ว่าดินเป็นก้อนใหญ่เลยฮะ มาอีกยังสกาย แกถอยได้สุดดีนะ เอ่อถอยไปสุดก็ไม่ได้ดันเยอะฮะ ดำนี่ ช่วงสั้นนะจะเป็น ไม่ยาวนะน่าจะ น่าจะ สองเมตรถึงสามเมตรนี่นะฮะเอ้ยสองเมตรครึ่งถึงสามเมตรนะ ไม่เกินนั้นฮะ แต่ว่าเขายกได้สูงฮะยกได้ชันมาก อืมดูเจ้าฟอร์ดบ้างฮะ ฮะ
มาแล้ว
มาอีกแล้วโอ้ แต่วันนี้บ่อดินปิดค่ำแล้วเนี่ย อ่าดู เจ้าฟอร์ดนี่นิ่มๆเลยนะกินนิ่มเลยฮะ ล้อนี่แทบไม่ฟรีเลยฮะ เอาจัดเต็มเลยลูกพี่ จัดเต็มให้ดูหน่อย น่าจะยังไม่เข้ามือนะคนขับ น่าจะเป็นคนขับคูโบต้านะคนนี้ แต่ไม่ค่อยฟ้าเท่าไหร่ฮะ ดูนะคนขับเกรดเดอร์ลงมาเป็นไซแมนเองฮะ บอกตำแหน่งเลยนะว่าจะให้
ครับครับครับ
ให้ดำลงตรงไหน เอาสามชาเร็ว ฮีโน่ เอฟ ซี เก้า เจ ฮะ อู่อะไรเนี่ย โอ้ ชื่ออู่แกลบไปฮะ แต่ว่าแถว ดงน้อยแถวราชสารก็มีอู่ ประกอบรถเยอะฮะรถดำ นำหัวคัสซีเก่านอกมานะแล้วก็ สร้างต่อดำขึ้นมาแล้วก็จดทะเบียนนะ จดทะเบียน สามารถวิ่งได้ฮะ อืมแก แก ใส่ไม่เต็มนะ ใส่เต็มเสร็จไปแล้วฮะ ก็ดินไม่แน่นฮะ ค่อยๆไป โอ้แต่งรอมาแล้วฮะ ซีรีส์ห้าร้อย อืม ทำแป๊บเดียวฮะ แต่ว่าเส้นทาง จากบ่อดินมานี่ไกลครับ โอ้ ไกลจบละ รถไถในตำนาน ฟอร์ด แต่ว่า แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าใช่หกพันหกนะคันนี้ โอ้แอร์ วี ไอ พี ฮะ คนขับเย็นสบายไม่ร้อน แล้วก็ ไม่เหนื่อยนะ ค่อนข้างที่จะ วี ไอ พี อ่ะ คลิปนี้ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ที่งานถมที่นะเรามาอัปเดตหน้างานให้ดูฮะ ไม่เกินน่าจะสามวันก็น่าจะเสร็จนะ นะ เป็นร้อยเมตรได้แล้วนะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ